ครับผมวันนี้อยู่ที่บ้านเกิดที่ชลบุรีนะฮะวันนี้ วันลอยกระทงฮะฝนตกแรงมากครับ ก็กลัวไม่มีน้ำลอยกระทงนะฮะ อันนี้จะเป็นสระนะครับสระน้อยๆฮะรอรับน้ำฝนที่ไหล บ่าลงมาสู่บ้านเราสระลูกนี้จะเป็นตัวรับน้ำนะฮะ ครับตกสะสมความชื้นไว้ฮะเพื่อต้นไม้ของเรานะครับผม ตกแรงนะครับวันนี้ โอ้น้ำมาแล้วครับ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 ท่วมบ้านไหมนี่ โอ้น้ำจะป่ามานี่ฮะคือน้ำจากบ้านผมมันจะต่ำนิดนึง น้ำก็จะไหลบ่ามา แล้วก็ก็จะระบายลงสระลงสระตัวนู้นนะ สระตัวนู้นถ้าสระตัวนู้นเต็มก็จะ ล้นสู่คลองน้อยๆ หรือภาษาบ้านผมเขาเรียกว่าล่องเก่าฮะ ร่องเล็กๆอ่ะกว้างประมาณตั้งหกสิบเซนลึกประมาณตั้งหกสิบเซน นี่ก็ตกมา สระตรงนี้ก็ รองรับน้ำจนเต็มเอียดนะฮะ ท้ายก็ต้องระบายลง นี่จะเป็นคลองน้อยๆฮะ เป็นคลองน้อยๆไหลออกไปนู่นนะ โอ้ เราจะไปดูกัน ท้ายน้ำก็จะบ่าเข้ามาใน สวนกล้วยฮะ ก็จะออก ออกลงสู่ทางนี้ฮะ สุดท้ายก็จะไหลออก ลงไปสู่ใน ที่คนอื่นนะเป็นท้องนานะ น้ำเยอะครับน้ำเยอะมาก โอเคนะครับสำหรับนี้ช่องซูโม่ปู่นพก็ ถ่าย น้ำ ที่มันไหลมาที่ที่บ้านเกิดฮะ ก็ วันนี้เป็นวันลอยกระทงนะฝนตกแรง ก็จะบันทึกเรื่องราวไว้นะครับผม โอเคนะครับสวัสดีครับ